วิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันอังคารที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 อยู่กับผมเฮียโจบอลเต็งกันอีกเช่นเคยก็จะมาทำการวิเคราะห์ฟุตบอล 5 คู่กันเหมือนเดิมนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกกับศึกเดเบโพคาระหว่างเลเวอร์คูเซ่นพบกับสตุตการ์ดราคาบอลเปิดมาที่เลเวอร์คูเซ่นเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกนะครับมองดูแล้วเกมนี้ห้างขายยาจัดหนักแน่ๆนะครับขณะที่ทีมเยือนสตุตการ์ดเองผลงานก็ดูดีไม่ใช่เล่นเช่นกันนะครับแต่ก็อย่างว่านะการออกไปเยือนทีมเบอร์หนึ่งของลีกในตอนนี้เนี่ยแม้จะเป็นบอลถ้วยก็ตามแต่สุดท้ายแล้วก็ยังตกเป็นรองโดยปริยายเกมนี้เฮียโจขอเลือกต่อไปที่เลเวอร์คูเซ่นดีกว่านะครับคู่ต่อมาเป็นศึกโกปาเดเลนะครับผมระหว่างมายอร์กาพบกับโซเซดัดราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่โซเซดัดเป็นฝ่ายต่อปปนะครับเกมนี้ไม่ว่าทางด้านมายอร์กาจะมีดีตรงที่เกมเย่านะครับแต่ว่าทางด้านของโซเซดัดสม่ำเสมอมากกว่าประกอบกับการยกพลมาชนะมายอร์กาถึงที่สนามแห่งนี้ได้2ใน3เกมล่าสุดอีกด้วยนะครับดังนั้นราคาปปเฮียโจขอเลือกไปที่โซเซดัดดีกว่าครับคู่ต่อมาเป็นศึก FA ครับระหว่างซาแธมป์ตันพบกับเวสต์แฮมนะครับราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่ซาแธมป์ตันเป็นฝ่ายต่อ1ลูกนะครับราคาบอล1ลูกแบบนี้เนี่ยเฮียโจขออยู่ฝั่งเจ้าถิ่นดีกว่านะครับเพราะได้เปรียบชัดเจนทุกอย่างรวมไปถึงเกรดบอลด้วยคาดว่าถ้าบทเรื่อยๆเนี่ยทัพนักบุญน่าจะผ่านไปได้มากกว่านะครับเกมนี้ก็ขอแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อซาแธมป์ตันครับคู่ต่อมาพลีมัธพบกับลีดนะครับราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่ลีดเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกนะครับแม้เกรดบอลของทางฝั่งลีดยูไนเต็ดจะดีกว่านะครับรวมไปถึงสถิติ head to head แต่จากผลงานล่าสุดแล้วเนี่ยก็ยังพอวัดรองไปได้เหมือนกันนะครับพลีมัธน่าจะไหวเพราะตอนนี้เนี่ยกำลังดูทรงมั่นใจในบอลถ้วยนี้นะครับเกมนี้ก็ลุ้นยันเสมอไปที่พลีมัธดีกว่าครับคู่สุดท้ายครับโคเวนที่พบกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่โคเวนที่เป็นฝ่ายต่อ1ลูกนะครับเกมนี้โคเวนที่ก็เหนือกว่าแน่นอนนะครับเพราะนัดนี้เนี่ยแลดูจะได้เปรียบทุกทางถ้าบทเรื่อยๆเนี่ยก็คาดว่าชนะได้ไม่ยากวางบอลต่อไว้ทางเดียวก่อนนะครับแม้เกมแรกจะเจ๊ากันมาก็ตามทีเกมนี้เฮียโจขอเลือกโคเวนที่ครับ